ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็โหเตรียมงานพอนานพอสมควรเลยครับแล้วก็ คือเราอยากเนรมิต แบบว่าให้มันเป็นแบบเอมมารีจริงๆครับผมจริงๆตอนแรกก็อยากจัด outdoor แต่ว่ากลัวไปเองว่าแบบเฮ้ยมันถ้าฝนตกทำยังไงแดดร้อนอบอ้าวทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นว่าแฟนๆเหมือนอยากจะแต่งชุดสวยๆมาก็เลยแบบ indoor ดีกว่าในร่มดีกว่า
คือตั้งใจที่อยากจะให้มันแบบอลังการให้สมกับเป็นฟ่อร์มยักษ์
ใช ใช่ครับเพราะว่าแบบซีรีส์เราเล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะน้องงานเปิดตัวก็ต้องใหญ่ตามซีรีส์นิดนึง
แต่ว่าชุดเล็กไปแล้วค่ะคุณพี่ออฟค่ะชุดเล็กไปไหน
อืม
เล็กหมายถึงว่ามันแน่นใช่ไหมฮะ
หมายถึง
ในโลกใหญ่
ครับ
ซึ่ง ถามว่าแบบแค่วันที่เปิดตัวก็คือทุ่มทุนไปเยอะมาก
ทุ่มทุนเยอะมากจริงเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันก็แบบเป็น backdrop แบบงานแบบ ละเอียดมากทั้งทุกแบบว่ามุมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แฟนๆแบบเหมือนกับว่ามาแล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปสวยๆกลับไปบ้านได้เขาแต่งตัวกันมาขนาดนี้
ความตั้งใจของกับซีรีส์เรื่องนี้
โหก็ตั้งใจมากๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าเราใช้เวลาในการทำมานานมากจริงๆในการเตรียมงานในการที่จะหาแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบว่าคนทีมงานที่แบบเป็นมืออาชีพมีผลงานมาแบบการันตีอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าคิวต่างๆมันค่อนข้างยากมากเลยในการที่เราจะประกอบกันไหนจะนักแสดงที่ทุกคนเห็นนะครับก็ ถือว่าเป็น ฟอร์มยักษ์ ที่สุดเท่าที่เคยทำเลย
พูดถึงคุณพี่ออฟค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พี่แบมบอกว่าจะแตะเก้าหลัก
แต่ 9 หลัก
ก็คือเรื่องจริง กับซีรีส์หนึ่งเรื่อง <laughs> ที่จะขนาดนี้คือจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนแรกก็วางไว้แหละว่าแบบมันจะประมาณหนึ่งประมาณแบบกลางๆ8 หลักกลางๆประมาณประมาณ30-40 อะไรประมาณนี้แต่ว่าทำไปทำมามันเหมือนแบบ
เอ๊ะกลางๆคือเท่าไหร่อ่ะ โอ้
เหมือนพอซีนนี้มันเต็มแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอีซีนนี้มันเล็กไม่ได้มันก็ต้องไปเหมือนกันแล้วมันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบมีวันหนึ่งมีสติแล้วก็มานั่งคิดดูว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะที่ผ่านมาไม่มีจะเดียว
ไม่มี
โอเค
แบบว่ามีสติแล้วแบบเฮ้ยมันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเราทำไงเนี่ยแต่ว่า คือตอนเนี้ยก็ เขาเรียกว่าผ่านมาครึ่งทางเลยมาครึ่งทางพอสมควรแล้วอีกนิดนึงก็จะปิดกล้องแล้วครับก็ เอาเถอะไหนๆเราสุดแล้วก็ให้มันไปให้มันหมดแล้วกัน
วันที่มีสติแล้วมานั่งทบทวนนะคะ
ครับ
มองไปค่ะว่าเฮ้ยแบบ
ก็ช็อกครับก็ตกใจว่าแบบนี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราไม่หยุดนี่มันจะไปกันใหญ่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะสุดท้ายเราก็มานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าเราทำมาขนาดนี้แล้วก็ให้มันไปสุดดีกว่าครับ
ซึ่งมันหมดไปกับอะไรบ้างคะเห็นว่าพี่ออฟทำมาใหม่เยอะเหมือนกันสร้างใหม่
เยอะคือหลักๆอะ location เพราะว่า คือความเอมมารีเนี่ยมันมีหลายวังมากแล้วแบบ location แต่ละที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าที่นึงเนี่ยมันถ่ายได้หลายซีนบางที่เนี่ยเราเช่ามาเนี่ยแบบ หกหลักเอ้ยไม่ประมาณแบบหลายแสนอะอะไรเงี้ยแต่มันใช้ได้แค่ไม่กี่ฉาก
อ่า
มันต้องไปประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่เราต้องถ่ายที่ต่างประเทศซึ่งจริงๆเรามีไปถ่ายเก็บมาบ้างแล้วซึ่งมันโห cost มันสูงมากไหนจะชุดที่แบบ เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นใน documentary ที่จะถ่าย EP 0นะครับคือชุดเราแทบไม่ซ้ำเลยในส่วนของแบบองค์ชายต่างๆองค์หญิงต่างๆคือชุดแทบไม่ซ้ำแล้วก็ตัดเย็บใหม่หมด แล้วก็แบบ งาน art อ่ะมันแพงมากเลยครับแบบเตียงอะไรต้องเช่ามาต้องเป็นแบบของจริงทองต้องแท้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเลยทุกอย่างมันเลยแบบ โอ้มันเลยบานฮะ
มีโอกาสทะลุร้อย
ครับ
เพราะว่ายังเหลืออีกหลายคิวนะคะพี่ออฟ
ก็มีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่า <laughs> อย่างน้อย99ก็ยังดีไหม <laughs> ยังแบบรู้สึกในใจว่าเออเนาะมันก็ยังไม่ไป9 <laughs> ครับ
แต่พอผลตอบรับมันออกมามัน
โอเคครับโอเคโอเคคือตอนเนี้ยถ้าเอาแบบตรงๆเลยอ่ะมันเป็นงานที่แบบ เขาเรียกว่าเราไม่นึกถึงกำไรดีกว่า
อืม
เรานึกถึงว่าเออเราทำไปแล้วเนี่ย มันให้อะไรกับคนดูแบบว่าคนดูได้อะไรกับตรงนี้บ้างตัวเราเองเราภูมิใจในผลงานยังไงคือเราก็เลยมากลับมาโฟกัสตรงนี้เพราะจริงๆการที่ลงทุนซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยไประดับ9หลักเนี่ยเอาถ้าพูดตรงๆมันยากมากเลยที่จะคืนทุนนะครับแต่ว่าเราตอนนี้เรามองผ่านเรื่องตรงนั้นแล้วเรามองเป็นในเรื่องของแบบ สิ่งที่จะออกไปมากกว่าว่ามันแบบคุ้มยังไงในส่วนของผู้ชมหรือในส่วนของแบบตัวค่ายเองที่ทำอย่างเงี้ยครับ
แต่เป็นโปรเจกต์ที่ ถูกคาดหวังไว้สูงตั้งแต่เปิดตัว
ใช่ก็กดดันครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแบบมันก็ ต้องก้าวผ่านความกดดันให้ได้ครับผมก็กดดันพอสมควรเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบแฟนรอเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยด้วยแฟนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็นะฮะก็เลยก็ต้องทำอย่างสมเกียรติที่สุดไม่ว่าไหนตั้งแต่วันเปิดตัว
อืม
<laughs> ครับผม
ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้พี่ออฟค่ะเราก็ต้องชี้แจงหลายรอบเหมือนกัน
อ๋อ
รายละเอียดต่าง
ใช่ก็เข้าใจก็คือเราก็คือถือว่าเป็น คือคนคุมอะเนาะมันก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถอธิบายได้ดีเท่าเราครับก็เลยตัดสินใจอธิบายไปคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังแค่ว่าคนที่เขาตั้งใจอ่านตั้งใจที่จะวิเคราะห์จริงๆอ่ะจะเข้าใจว่า process งานแต่ละครั้งอะมันไม่ได้ง่ายมันใช้เวลาจริงๆมันแบบ คือบางทีเนี่ยเราคิดพูดเนี่ยมันอาจจะแบบง่ายมากเลยอ่ะแต่พอมันทำจริงๆอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นซีรีส์อ่ะ บางวันถ่ายได้แค่ซีน2ซีนแต่ซีนนั้นมันแค่แบบ2-3นาทีอย่างเงี้ยครับ มันการทำงานมันเลยแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วเราก็ อย่างเราเป็นค่ายเนาะเราก็แบบมีนักแสดงแบบหลายท่านด้วยเราทำซีรีส์หลายเรื่องดังนั้นเนี่ยการ manage อะมันไม่ได้ง่ายจริงๆเราก็ต้องแบบ อธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่ามันเกิดอะไรบ้างหลังบ้านบางอย่างเราแบบอาจจะไม่ได้แบบสามารถบอกได้แบบทุกเวลาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโพสต์ล่าสุดที่บอกไปก็คือ คือก็พยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้ให้ทุกคนเข้าใจว่ากระบวนการทำงานจริงๆเป็นยังไงแต่ว่าเห็นบางคนเอาไปสรุปในผมเขียนยาวมากแต่บางคนเอาไปสรุปใน
อืม
Chat GPT
เออ
แล้วแบบสรุปมาสั้นมากแต่รู้เรื่องทุกอย่างบอกว่าปัญหาอยู่ที่ผมที่ผมเขียนยาว
เออ
ใช่
แปลว่าจริงๆในส่วนของทางพี่ออฟก็อยากที่จะเคลียร์ให้
ใช่คือจริงๆอยากให้ทุกคนสบายใจแหละครับจริงๆการออกมาแต่ละครั้งอะคือเราทำใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องมีเสียงที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราหรือว่าเสียงคนที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราโฟกัสในจุดที่เรา คิดว่ามันเป็น fact ความจริงคือใครจะ take ไปยังไงเราขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสที่สุดคือผลงานแหละครับ
ในหลาย ๆ ครั้งที่แบบเราต้องออกมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย รับ feedback ไหมคะเพราะว่าเอ้ยพอเราเออ
รับก็รับก็ ผมก็ทั่วไปอ่ะมันเจอมาเยอะจริงแต่ว่ามันก็รู้สึกนะฮะหมายถึงว่าเวลาเราเจอคอมเมนต์อะไรที่มันแบบบั่นทอนหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจแล้วแบบเอาไปพูดในมุมที่มันแบบ เราแบบโอ้ยอยากจะไปตอบทุกคอมเมนต์เหลือเกินแต่มันเราก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มีทำให้เราแบบท้อเหมือนกันนะพูดตรงๆคือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำงานแต่ว่าเขาไปโฟกัสอะไรนะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบนอยๆรู้สึกว่าเอ้ย ผลงานที่เราตั้งใจ มันออกมามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานมากกว่าแต่ว่า คือทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องดึงสติตัวเองแหละว่าแบบเอ้ยสุดท้ายแล้วนะเราก็ต้องโฟกัสที่ผลงานแล้วก็ต้องเข้าใจในมุมมองของความหลากหลายในความคิดด้วย
เราก็เลยอยากพิสูจน์ด้วย
ใช่คือผมว่าผลงานทุกเรื่องอ่ะมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานหมดอะครับ คืออันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่แบบผู้ชมแล้วว่าแบบมันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราแค่รู้ว่าคือเราตั้งใจมากๆเรามี passion กับงานที่เราทำทุกงาน ครับ
คือมันมีบางเส้นทางที่เราถามว่า ดูมันดีเติบโตขึ้นเรื่อย
ขอบคุณมากครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะเติบโตจริงๆแหละแต่ว่าการเติบโตนั้นมันก็คงไม่ได้แบบโรยด้วยแบบกลีบกุหลาบเนาะมันก็คงต้องมีอุปสรรคความคิดเห็นต่างๆนานาจริงๆผมเองก็ พยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าเสพน้อยลงบ้างเหมือนกันบางครั้งเพราะว่าบางทีหลายๆคนน่ะแบบคนในวงการหลายๆคนน่ะชอบมาถามว่าเฮ้ยแกทนได้ไงวะแกรับได้ไงวะแกแบบแกต้องออกมาพูดทุกเรื่องเลยเหรออะไรเงี้ยครับคือผมแค่บอกว่าในช่วงเนี้ยเรายังรับ feedback ได้เรายังสามารถ พูดอธิบายได้แต่ถ้าวันนึงแบบเราแบบ เหนือการควบคุมมากแล้วจริงๆอ่ะก็อาจจะเหมือนหลายๆที่ที่เราอาจจะต้องแบบ คุมตัวเองแล้วก็ล็อกนิ้วนิดนึงแล้วก็โฟกัสที่ผลงานไปเลย 100% แต่ตอนเนี้ยเราแค่เห็นความไม่สบายใจของหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจเราแค่อยากให้ทุกคนอ่ะมันจะถึงช่วงเวลาที่ดีๆแล้ว ในตอนนี้หรือในอนาคตที่ซีรีส์ดูมันดิมันจะมีมาเรื่อยๆอ่ะอย่างน้อยอ่ะ คนที่อ่านโพสต์อย่างน้อยคนที่ได้ฟังเราเขาจะได้สบายใจอย่างน้อยเขาจะได้แบบอาจจะมีความสุขมากขึ้นในการที่ทำความเข้าใจสิ่งนี้แล้วเขาไม่ต้องมาเคลือบแคลงใจอะไรเงี้ย
แปลว่าใน part ของพี่ออฟการดูแลค่ายดูมันดิก็คือดูแลในแบบที่เป็นแบบครอบครัวที่แบบต้อง แคร์ต้องคอย
คือจริงๆแล้วตอนนี้ครับคือความเป็นครอบครัวมันอยู่ในสายเลือด ของดูมันดิทุกคนนะฮะแต่ว่าการทำงานอ่ะคือบางทีเนี่ยพอพูดครอบครัวปุ๊บมันอาจจะดูแบบทำงานแบบไม่มืออาชีพแต่ว่าจริงๆสำหรับเราตอนนี้เราก็พยายามทำงานอย่างมีอาชีพมากขึ้นเรามีทีมงานเยอะขึ้นเรามี กฎระเบียบอะไรต่างๆเยอะขึ้นแต่ความเป็นครอบครัวหมายถึงสำหรับผมนะมันหมายถึงว่าการรักและเกื้อกูลกันการที่เราเมตตาต่อกันการที่เราสามัคคีต่อกันนั่นนะคือสิ่งที่ มันยังคงอยู่ในองค์กรเราแต่ว่าการเติบโตที่จะต้องแบบมืออาชีพมากขึ้นต้องเด็ดขาดมากขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะต้องทำอยู่เรื่อยๆในอนาคตแล้วคิดว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆตาม step
วันนี้พอ ปั้นตรงเนี้ยความอลังการขนาดนี้แล้วอ่ะตอนที่พี่ออฟมาเดินในนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขนลุกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ ก่อนที่จะจัดงานอ่ะก็เราก็จะได้เห็นทุกอย่างนะครับว่าเขาก็ถามว่าเราอยากได้อะไรบ้างแบบอยากให้มีอะไรในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่ง ก็ภูมิใจนะครับเพราะรู้สึกว่างานมันสวยจริงๆแบบมันไม่จกตา <laughs> มันสวยก็เลย happy ครับก็เลย happy ว่าแบบ คิดว่าแฟนๆก็น่าจะชอบครับผม
พี่พีแซวว่าถึงขายบัตรหมดก็ไม่ได้กำไร
ก็เรื่องจริงนะคืออันเนี้ยต้องเรียนตามตรงคือหลายๆอย่างองค์ประกอบอะค่าเช่าค่าอะไรหลายๆอย่างอะมันสูงจริงๆแต่ว่า บัตรอะเราขายเพื่อที่อย่างน้อยอะได้อะไรมาบ้างแต่ถามว่ามันต้องประมาณแบบ3รอบอะไรเงี้ย <laughs> แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันคือครั้งแรกอะหมายถึงว่ามันคือการรวมตัวกันก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องกำไรอย่างที่บอก
คือ จัดงานเนี้ยไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบเฮ้ยได้ทุนคืนกลับ่มา
ใช ใช่ใช่
จัดเอา feel ไหม
ก็อะไรนะเอา feel ก็เอา feel อยู่แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นกับเอาฟรี
จัดเอา feel ไหม เอา feel แต่ไม่เอาฟรี
หลายคนบอกว่าแบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ อนาคตอาจจะยอมเสียบ้างก็ได้ ถ้าเกิด
ไปถึงเสียอะไร เสียหน้าไปถึงเสียอะไร
เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ทำให้มันดีที่สุดครับแบบอาจจะก็ไม่อยากเสียนะไม่มีใครอยากเสียหน้า
เราก็เลยเลือกที่จะเสียเงินแทน
ใช่ ใช่แต่ถ้าวันหนึ่ง ก็อาจจะต้องแบบมีสติกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ติดกลับมาเลยค่ะ
สติ กลับมาไม่สุดเท่าไหร่
เดี๋ยวรอแบบถ่ายอะไรเสร็จสับอาจจะกลับมา
อาจจะกลับมาแต่ว่าไม่เป็นไรคือมั่นใจว่าผลงานออกมาจะทำให้เราแบบคุ้มค่าอะไรอย่างงี้ครับ
แต่ว่าเหลืออีกนิดหน่อยก็หมายถึง
ใช่อีกนิดนึงก็จะปิดกล้องแล้วก็ไม่นิดมากแต่ก็ <laughs> ก็ประมาณ10 คิวก็อาจจะปิดแล้วครับ
ก็รอดูวันที่
วันที่3ซึ่งวันนี้วันที่26เนี่ยเป็น EP 0เป็น documentary ทุกคนก็จะได้เห็นว่า กระบวนการทำงานของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างทีมงานแต่ละคนมาจากไหนทำอะไรมาบ้างเขามี passion การทำงานยังไงน้องๆแต่ละคนแบบ ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับพวกก็จะได้เห็นเบื้องหลังทุกสิ่งอย่างเลยยันกระทั่งแบบวงออเคสตราที่แบบต้องมาเล่นสดทุกสกอร์อะไรเงี้ยส่วนซีรีส์จริงๆนะครับก็ฉายวันที่3พฤษภาคมนี้นะครับที่ช่องวัน31เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ทาง iQIYI แบบเวอร์ชัน uncut นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งก็ ไปดูกันได้ครับหวังว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้จะแบบขับเคลื่อนอะไรหลายๆอย่างในสังคมแล้วก็ production ประเทศไทยด้วยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ